เป็นอะไรก็ไม่รู้
แขนเป็นวงอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ก็แบบเหมือนจับแล้วแข็งแข็งเป็นไตอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแข็งแข็งเป็นไต
ค่ะ
แล้วนี่ยังแข็งอยู่ไหมครับ
ไม่ไม่ค่อยแล้วนะคะไม่เจ็บแล้ว
แข็งขนาดเป็นก้อนไหมฮะหรือว่าเป็นไตแข็งแข็งนิดหน่อย
มันเหมือนมันแข็งตรงบริเวณอย่าง
เป็นก้อนไหมเป็นก้อนไหม
กลม ไม่ขนาดนั้นนะคะค่ะ
ไม่ถึงขนาดแข็งแข็งนิดหน่อยที่ผิวๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดินหน้าเข็มหนึ่ง นะฮะ
<laughs>
อ่ะคราวนี้
เดือนหน้าเดือนหน้า
อ่ะ คราวนี้ช่วงนี้เนี่ยเรา ก็เริ่มบำรุงลูกแล้วนะฮะ หนูบำรุงยังไงบ้างแล้วฮะนมดื่มไหมยังฮะ
ดื่มดื่มดื่มบ้างค่ะไอมัม
เป็นนมอะไรฮะ ดื่มเป็นนมอะไร
แอนมัม
ที่เป็นกล่องอะค่ะ
แอนมัม ชอบไหมฮะอร่อยไหม
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบไม่ต้องไปกิน low fat high calcium ยี่ห้อไหนก็ได้
low fat
คือมันไม่ได้มีสูตรเฉพาะของคนท้องโดยตรง
ค่ะ
นะฮะคือที่เราแนะนำให้คนท้องดื่มนมเนี่ยเพราะว่า คนท้องคนไทยเราเนี่ยเพราะว่ามี กินอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอกับความต้องการตอนท้อง นะแล้วเราก็ต้องเสริมแคลเซียมไปให้จากอาหารนะ
ค่ะ
งั้นยี่ห้อไหนก็ได้นม low fat high calcium นะยี่ห้อไหนชอบก็ยี่ห้อนั้นเลย
แต่ต้องเป็นรสจืดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ต้องนะฮะมีรสมีชาติผสมช็อกโกแลตผสมอะไรก็ได้
อ๋อ
ให้กินให้มีความสุขอ่ะนะ
ค่ะ
เดือนนี้วันละกล่อง นะเดือนหน้า2 กล่อง
วันละกล่องเหรอคะ
วันละกล่อง
ได้ไหมฮะกล่อง 200เนี่ย
ได้ค่ะ
นะ
กล่องแค่เนี้ยใช่ไหม
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ดื่มซะอันนี้เพื่อตัวเราเอง
ค่ะ
เพราะว่าลูกเนี่ยจะดึงแคลเซียมเราไปสร้างกระดูก
ครับ
ของเขาเอง
ครับ
คราวนี้ที่เรากินอาหารที่มีแคลเซียมไม่พอเนี่ยกระดูกเราก็ต้องเสียสละละลายแคลเซียมไปให้ลูกกระดูกแม่จะบางลง แล้วต่อไปอนาคตก็กระดูกยุบกระดูกหัก
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วเราต้องกินป้องกันไว้ไม่ให้กระดูกเราบาง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันละกล่องเดือนหน้า2 กล่อง
กินพวกเนื้อสัตว์นะครับสเต็ก
แล้วก็ พวกไข่ก่อนไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟองอะครับ
ไข่เนี่ยนะฮะ ก็ไม่ต้องไข่ต้มตลอดหรอกไข่ดาวไข่เจียวไข่ตุ๋นข้าวผัดใส่ไข่ราดหน้าใส่ไข่อะไรก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
นะ ในไข่แดงอาจจะมีโปรตีนคุณภาพดีที่ลูกเข้าไปสร้างพวกสมองบำรุงสมองลูก
อืม
นะฮะ แล้วก็เนื้อสัตว์
นมวันละฟองไข่วันละฟอง
ทุกมื้อละ5-6 ชิ้น ชิ้นในกับข้าวเล็กๆอ่ะไม่ต้องหมูหรอก
ค่ะ
ไก่เป็ดปลาอะไรก็ได้กุ้งก็ได้
หนูว่าทานได้แต่ไก่
ก็อะไรก็ได้ฮะที่หนูทานได้
กินแต่ไก่
อย่าไปก็จะทานสบายๆให้มีความสุขไม่ต้องไปฝืนตัวเองมากนะอยากทานอะไรก็ทาน
ค่ะ
เดี๋ยวพออายุครรภ์มากขึ้นแล้วอาจจะอยากทานปลาทานอะไรบ้างก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมช่วงนี้อยากทานไก่ก็ทานไก่ไปก่อน
อ๋อค่ะ
คุณหมอแนะนำซิลเลอร์
นะ
นะ
ซิลเลอร์ดี
หมอพูดเหรอ
ไม่ หมายถึงว่าให้ทานเนื้อสัตว์ทานเนื้อสัตว์
อืม งานเนื้อสัตว์
นะ
อ๋อไม่ค่อยชอบ
สลัดซิลเลอร์
เออ
ชอบหนูเบื่ออาหาร
ก็ดูว่าเราอยากอะไรก็ทาน
กิน กินแต่ขนมปัง
ตอนนี้เลิกแล้วตอนนี้เนี่ยไอ้ขนมปังบำรุงแม่ตอนนี้เราจะบำรุงลูกเราต้องกินโปรตีนพวกเนื้อสัตว์นะไปให้ลูกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาหารทะเลสัปดาห์ละ2 มื้อ
นะ
อาหารทะเลสัปดาห์ละ2
อาหารทะเล
มื้อก็พวกกุ้งพวกปลาพวก ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยให้มีไอโอดีนน่ะลูกได้
อืม
ไอโอดีน
ไปสร้างป้องกันสร้างพวกไทรอยด์ให้ลูก
อืม ให้ลูกให้ลูกต้องกิน
ให้ลูก
กินให้ลูกไง
ต้องกินต้องกิน
นะ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเป็นผักผลไม้
ค่ะหนูชอบทานแต่ผลไม้ผัก
ไม่ได้ <laughs> แต่ผลไม้ไม่ได้ตอนนี้ต้องทานเนื้อสัตว์นะนมไข่เนื้อสัตว์บำรุงลูกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วิตามินเนี่ยห้ามหาซื้อไปทานเอง
ค่ะ
ให้ใช้เฉพาะที่หมอจัดให้เพราะว่าวิตามินบางอย่างพอเรากินมากเกินไปเนี่ยลูกเกิดภาวะวิตามินเกินก็ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ อาจจะรุนแรงถึงขั้นเกิดความพิการก็ได้นะฮะบางคนที่กินมากๆจริงเนี่ยอย่างพวกวิตามินเอเนี่ยเคยยินไหมฮะกินมากเนี่ยลูกออกมาพิการเลยก็มี
โอ้โหค่ะ
นะ
ผักบุ้งเหรอครับ
ไม่ฮะ
บ้า
จากไอ้พวกวิตามินสกัดที่
วิตามินสำเร็จ
สังกัด
มันปริมาณ
อะ
สังเคราะห์อ๋อ
สูงๆอ่ะ
เป็นเม็ดเป็นเม็ด
อ๋อ
ถ้าเป็นเม็ดอย่าง500 unit 10,000 unit อะไรเงี้ยมันจะมากเกินไปแล้วมันสะสม
อ๋อ
ครับ
แต่จากอาหารเนี่ยไม่อันตรายทานได้ปกติ
ครับ
มะละกออะไรเงี้ยทานได้
อืม
นะครับ แล้วก็หมอเสริมธาตุเหล็กไปให้ทานแทนโฟเลต ตัวโฟเลตเนี่ยตอนนี้เราจะได้จากอาหารพอแล้วพวกนมไข่เนื้อสัตว์เนี่ยมีเพียงพอ
ค่ะ
นะฮะนั่นที่เหลือก็เป็นทุกธาตุเหล็กที่เรายังได้ไม่พอ
อืม
ธาตุเหล็กก็ เสริมให้วันละเม็ดนะก็กินหลังอาหารมื้อไหนก็ได้ แต่ว่าอย่าไปกินพร้อมนม อย่างน้อยเนี่ยห่างกันสัก 1-2 ชั่วโมงเพราะถ้ากินพร้อมกันเนี่ยมันจะดูดซึมไม่ดี
อื
นะกินแล้วจะมีถ่ายอุจจาระปนสีดำได้ไม่ต้องตกใจเป็นสีของธาตุเหล็ก
ม
อืม
นะคือจะให้ดีก็หลบมื้อกันไปเดี๋ยวหนูจะดื่มนมเช้าธาตุเหล็กแล้วก็หลบไปกินหลังอาหารมื้อกลางวันหรือหลังอาหารมื้อเย็นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืม แล้วภาวะดาวไม่เป็นนะปกติ
สกรีนคัดกรองแล้วปกติฮะนะครับ
หมอเห็นแล้ว อ๋อ
แล้วก
หมายถึงตรวจตะเกียเหรอคะคุณหมออ๋อ
็ หมอจะดูไอ้บริเวณถุงน้ำบริเวณต้นคอเด็ก คือเด็กที่เราสงสัยว่าจะเป็นดาวเนี่ยพวกนี้จะมีถุงน้ำที่บริเวณต้นคอด้วย นะฮะพวกนี้เราจะต้องมาเจาะยืนยันด้วยการเจาะน้ำคร่ำ
อืม ค่ะ
นะแต่อันนี้ตรวจแล้วไม่มีก็ถือว่าคัดกรองผ่านปกติ
อ๋อ
นะครับ
เย่
คราวนี้ เดี๋ยวหมอจะนัดเดือนหน้านะฮะเดือนหน้าเนี่ยมีเช็คอัลตราซาวด์อีกทีหนึ่ง เดือนคือวันนี้เนี่ยเป็นการตรวจเช็คหาความผิดปกติของลูกนะฮะ3 เดือน4 เดือนครึ่งและ7 เดือนมี3 ครั้ง และเดือนหน้าอีกครั้งหนึ่งและอีกทีก็7 เดือน
<laughs> ครับ
นะครับ
เดือนหน้ารู้เพศนะครับ
เดือนหน้าเนี่ยถ้าเกิดลูกไม่หนีบขาไม่หนีบขาเราก็จะเห็นเพศด้วย
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าหนีบก็ไม่เห็นนะครับ
อ๋อเหรอครับ
เดือนหน้าเป็นวันที่1สะดวกไหมฮะ
1 มีนาเหรอคะ
ได้ครับ
1 มีนา
ได้ครับ
ตรงกับวันเสาร์เหรอคะคุณหมอ
วันเสาร์ครับ
ค่ะ
มีตอนบ่าย 2:15นะครับ
ค่ะ
ครับ